ใส่กะละมังกันเลย
ไพ่เอาไพ่ไหนเล่นไพ่
ฝนตก
เดี๋ยวว่าได้
เอาเอาพี่เอา เอาใส่หนู
เอาเธอพวกเอาเส้นเนี่ยเธอ
ก็แช่ในกะละมังไง
มันกระมัง
แล้วพี่ทำไมไม่ดูบอฉันไม่ชอบกินนั่นนั่น
อันไหน
อันนั้นแดงๆไงฉันไม่กิน
แบบแนวนึงก็มากินเนี่ยแดงๆ
กินกันได้บ่ล่ะ
เลยดอก
เอาเมื่อกี้ไงอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้
แดงๆได้ปะปลาหมึกไหม
ไม่ชอบกิน
เอาพี่เอาเขากิน
หมูกระทูหมูกระทะหมูกระทะเอ้าหมูกระทู
ขอบคุณนะพี่ เอ้ย ฉันอยากกินก็คือแมงกะพรุน
เนี่ย
แมงกะพรุนทอน
เอาใช่เออเออลืมเอามาเถอะเอา
รู้แล้ว เอาไปเทเลยป่ะเอามาอ่ะอ่ะนี่เอาไปเท
บอกไว้นี่ละมันเต็มแล้ว
บอบอเอาไปเท
มันเต็มแล้วเธอ
ไม่เต็มเอามานี่มานี่ฉันจะใส่ เอาแมงกะพรุนลงให้ฉันด้วย
พูดอะไรเออพูดพูด
ก็นี่ไง
ก็บ่กิน
เรื่องแง่ไร
ไม่ได้ว่าแหงว่าให้ได้ยิน เอามาเอา
นี่ติแง่กับพูด
ถุงเอาแมน เอาผ้าน้ำซุปหมดเทลงหมดเลยหรอนี่ไงน้ำซุปเหลือ
โตคือเสื้อผ้า
ตามีน้ำกองกันเลยด้วย
ฮะ
เธอมา
ตามีก้อนเลย
เขาพ่อเก่าหรอ
งานไหน คิวกินอะไร
ตาเนี่ย
ฮะ
คิว
ตาผ่าเนาะ
ตากผ้าไหม
เอาละ
ว้ายบ่ได้กินเบียร์จะเฉื่อย
ตากน้ำก็ได้ดอก
ความมันกลับไปคือเก่า
กินก่อนเลย
อยากเลยว่ะ
บอกแม่กินเย็นคนไหม
กินไก่แล้ว
กินเซ็ตคนไหม
ใคร
กินไก่
อุ้ยทำไม
เขาไม่ได้
เครื่องตัว
เบียร์ไม่มีเลยเนี่ย
ลอกของเลยเธอ
ออกแล้ว
ไม่รู้ว่าเบียร์ไม่มีเลยเนี่ย
ก็เธอก็แข็งแข็งสิ
มันมาปิดหัว
เอาเบียร์ไปใส่สองขวด
มันบอกว่ามันมายังไงโอ้มันตัดไฟตัดน้ำคือมันคือมันยังไง
ก็ไม่มีนี่ไงนี่ไงก็ใส่แค่น้ำแข็งอ่ะ
ตัดเลยเหรอ
มันบอกกับผัวมัน
โอ้
ตัดเหรอ
ไม่รู้ละ
ตัดแล้วทำโบตายของของเพื่อน
บอกว่าเอามากินมากิน
ทำโบตายแล้วกับโบตายง่ายๆแต่ว่าคือเมื่อนั้นคือการมันบอกเราถามมาหาบอกเช้าว่าไอ้น้องของเบิร์กถามเก็บของต้องของเลยคือเป็นวันอาทิตย์วันนั้นที่เขาโอนไปพอดีเลย
หลายเอ้ย ยายชม ไม่ชอบ กินไป กิน
บ่บ่บ่ต้องตักให้เลย
ว่าแล้วว่ามันเลื่อนมาหลายมือแล้วบอกบ่เห็น
ก็ได้
กิน
ติดต่อติดต่อบ่ได้ไหม
แมงกะพรุนกับยังไม่ทันได้สุกแน่น
บ่รู้ว่าเป็นยังไงบอกนัดแกวันที่เท่าไหร่บอกคนน่ะ
เอาพี่โอ กินเนี่ย นี่ไฟมากินโอ
พุ่นเอาไปพุ่นพุ่น้
ย เนาะ
เอาน้ำมันลงไปเอามาใส่เก็บแดดดีเลย
เออเอา บ่วางไว้หันลาแล้วตักยังนอง
นั่งเก็บแดดดีนะ
ไม่มากกัน
ใส่ได้เลย
แต่ผู้สาวยังไงจีบ
พี่ลูกพี่
ดีนะภูเขา
ให้เนาะหลายยัง
เชื่อ เขาอยู่บ่เขามาบ่
มันตกมาแล้ว
เขาจะไปเอาเขา
พี่โอถาม
เจ้าเปิดเบียร์ให้ฉันเลยนะอ่ะ จะเบิ่งเลยมีแต่น้ำแข็งเบิ่งเลย
กูเนี่ยทองเหรอวะ
นี่น้ำแข็งเต็มมาแหม่ฉันงงเงือด
เอาแล้วเบียร์ใส่เบิร์ด
โอ้หลบปากกูเนาะ
ฮะ เบียร์ไม่ใส่เบิร์ด
เปิด เปิดให้ฉันหน่อยอ่ะ
นั่นเด้ขวดนี้เดียวนั่นเด้
เอาเบียร์ไม่ใส่เบิร์ดคือเทลงนั้นแล้วคือเบิร์ด
ยกฝาเนี่ย เอาออกมา
เปิดฉันนะเธอ
มัน ด้วยอุดหูมือแต่แต่ปลาตัวไหน
มาขาดแล้ว
เนาะ โอ้ยมีเด้อไอ้ผมมันเที่ยวบอกเที่ยวเขาได้มันเปียก
แม่ก็บอกว่าไป
โอ้มัน ผู้ข้าหนาบอลนำมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปเลยบอกว่า
เอาอยู่บอกอยู่เดี๋ยวว่าราคาหัว
เจบีว่าฝนตกให้ฝนซาก่อน ฝนซาผมก็นอนรับพอดีเลย
เออ
เอากินเนี่ยเธอเดี๋ยว
จี
อืม
กินกิน
เอาแล้ว
มันคือหลักกันแท้ร้านหมูกระทะกันแท้เลยคือหลักกันแท้เลยนะมี
เขาบอกหักพี่ไหมด่าจะพี่ไปน้ำทางหรอก
เออจะจะได้ยังกระโดดกระเดียเนาะ
เนาะอ่า
ไปลูกพี่แบบนี้
บ่เป็น บ่เกิดเบิ่งย่ำตีกันเนาะ
เออ
ไม่เอาไม่เอาอย่าพูดอย่าพูด
คือเบิ่งย่ำตีกันแน่ด่ากัน
เออ
เขาไม่เดือด ไม่ได้กินเดือด
เอาบ่หนูใส่เหนียว
ไม่เอาหนูจะกินในนี่เดี๋ยวถุง อุ้ยทำไมมันสุกยาก
นี่เดี๋ยวพี่พี่คิดตรงไหนแล้วนี่
นี่นะ
คิว
ไม่ได้ยัง
ดีเงาก็ลง
เอากินก้อนเลยก้อยก้อนเลย
ไม่ได้ไม่มันสุกอย่างอ่ะ
เอาก็สุกแล้วพี่เอาลวกนานแล้ว
เนี่ยไอ้
เดี๋ยวลวกขึ้นมาแล้วรู้เรื่องไหม
ยังไงอ๋อ
พี่ต้องให้มัน ไม่เอามันสุกจัง
ไม่เอาแล้ว
ก็ลวกนานแล้ว
ยังไม่กินแล้วเอาไปแล้ว
อันนี้ก็ลวกนานแล้วเอามาเอา
ไม่
ไปอยู่บ้านเขาก็ได้เด้อเธอมาจากเด็กน้อยโดนมาจากต่ำจากสูงเธอเห็นผู้ใหญ่แล้วเธอย่างหนาปุ๊บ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 ไปนี่ไปอยู่เพื่อนเขาอยู่ก็ได้เธอต้องกราบตั้งแต่เขาไปตั้งแต่ปากทางอ่ะสวัสดีเบอร์ทุกคนอ่ะ
เอา ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่
ยกมือสิไป
แมน
า
ทางเขาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สอสอ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีโอ๊ย
บ่ได้เธออยู่บ่ได้ เธอต้องสวัสดีทางเขาตัวเองลูกเอง
อย่างนี้พี่โอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อกินกินพี่โอ
เพราะว่าญาติ
เธอที่อย่างม่านแม่เนี่ยเธอบอกอะไรนี่เธอต้อง
เพราะว่าญาติพี่น้องเขามันหลายเด้เธอต้องสวัสดีไปทาง
เธอเธอเธอต้องอย่างนี้เข้าไปเลยอะ
พี่โอพี่ครับพี่โอสวัสดีครับ
เขา
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าเธอจะไปอยู่บ้านนะเธอต้องสวัสดีเลย
เนี่ย
เราปิดกรงนี้ไหมเราปิดกรง
นะครับ แบบ
ไม่
นี้ไหม
แบบสอไหม
หนูไหว้แล้วก็อะไรก็
สวัสดีครับพี่เราพี่โอสวัสดีครับ
ผู้ใดเขาไม่เขาแต่ต้นโพเลยอ่ะ
อุ้ยพี่ฝนไม่ตกแรงว่ะ
หมูกระทะ
รถพี่เปียกพี่ไม่ได้ดอกตาตีบกินแล้ว ไปจุงเนี่ยบ้านน่ะ
พี่โอทำไมต้องชอบถ่ายเหนือวะ
เขาไปท้ายตั้งเสื้อฝนตก
กินหมูกระทะค่ะฝนนู่นท่านไปฟังหมูนะฝนมันตก
โอ้เน่นห้องเหรอวะ
เอากินกันเดี๋ยว
มันสาดรูดอันนั้นเขามาอีกพี่โอมันเปียกเด้อ รูดอันนั้นเขามาโป้งเล็กอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวก่อน
ว่ามา
พี่เอาไตเนี่ยค่อยเห็นหี
อย่าเลิกอย่าเลิกเสียง
ไม่มีหี
ท้ายกล้องไม่กล้องกล้อง
ไม่มี พ่อเหนือเป็นคนที่ save ตัวเองมาก
สิกินหมูกระทะอยู่นี่แต่ว่าตอนนี้มันอิ่มไง
ไม่รู้ พี่ดูดิเห็นไหมเนี่ย เพราะว่ากางเกงของเหนือเป็นคนที่ save มาก
อย่าเกมแบบส่วนน้ำทอนเอาขนอมาใส่ได้จังหน่อยน่ะมันจังแซ่บเอาบ่ขนอ
อะไรก็ อย่างเออเอาขนมมาใส่หน่อยมันจืดว่ะ
เอาบ่
เอามาแน่มาแน่มาแน่
เออเดี๋ยว มา
เธอเธอเอามาเป็นกล่องเลยเธอเธอ
อืม
อืม
เธอ
เออ
อืมอืม
เดี๋ยวถ่ายไปกางเกง
เออ
เดี๋ยวพาไปฮะ
ในห่ออยู่นั่นนะ
พี่เอาขึ้นดิอุ้ย
เห็นไหมหอยอยู่เห็นบ่
กางเกงในตัวหนึ่งอยู่นั่น
พี่เอาน้ำจิ้มมาให้เหนือหน่อยอืม
กางเกงในหอยตัวหนึ่งมันดูเอาไปปั่นน้ำหมูเลยตัวนั้น
มาใส่ เอาน้ำจิ้มมาหน่อย
อะ
นิดเดียว
เอามาไป
เออเอามา
เอาลงไปให้มันละลาย
โอเคครับมันเผ็ด
เดี๋ยว เดี๋ยวบอก
พอแล้วมันเผ็ดวายยาศาสตร์มาเด้อ
ตอนนี้มันใส่มือเลยครับ
โอ้นี่ยังขึ้นมาตกจังสี่วะอู้
ใจไม่หาเงินดีใจ
โอ้ ย
หาทองเลย
คนไม่ได้ไปเล่นไพ่
เพื่อนที่บ่มี
ก็วันนี้เป็นวันของเอามาขนมไหม
ฝนตกฝนตก
ไม่ใช่อย่างเดียวเลย
เอาไหนอ่ะ
ยายยาย
เอาหนูไม่รู้หนูหนูทำไม่เป็น
สนามมาเบิ่งกู
เอาลงไปแล้วก็ค่อยเขาลดเอายาวๆไปมันมันละลายมันพอ
เออ นี่อย่างหนูมุ้ยมุ้ยขยะที่มาม่าฉันนั่นเนี่ย
อืมเอา
มาม่าก็บอกใส่มั้ง ต้มเสร็จไป
อืมไม่เอาพี่จะกินเหรอ
ไม่กิน
เอาพี่กินก็เอาลงดิ
บอกเขาไปลวกกินก่อน
เอาไปยังคือว่าไทยกันก่อนเอาเนี่ย
ลูกครึ่ง ลูกครึ่งเมืองชน
ไม่กวดหัววันวันฝนตก
ก่อนนะ
อยู่ทุกคนนะ
เอา ได้ไหมให้ลูกพี่ลูกพี่ทำไมเนื้อจัง คุณเคยยิ้มอยู่
อันนี้เขาเป็นยังไง
บอกว่าเอา
นี่ไหม
แมงกะพรุนก็บอกว่าเนื้อขึ้นยาก
เยอะ ฝนตกอยู่หอ
อุ้ยไม่เอาไม่เอา
ผมก็อยากกินกันเนาะ นี่อย่างนี้ใส่
ไม่ใช่เอาเนื้อขึ้นก้อนมันจะไหม
หาเนี่ยกัน
เนื้อหัว มา โบบุญ เดี๋ยว
พูดเจ็บตา ครับเจ็บตาโตแล้ว
อย่าปล่อยให้ฉัน ขออนุญาตนะวันนี้มันเกิดแล้วค่ะ
เกิดไปไหน เกิดไปไหนบอกก่อน
ก็อยากกิน
เย่
เมียนนกอุ้ยนกสามชั่วโมงว่ะพี่ก็จะกินกับพี่บ้าง
เดี๋ยวไป นอกเหียงเหนียงนอก
งานนี้ไม่ได้ทำเขาไล่ออกเลย ยายหา
เอาเดี๋ยวเต้ เลยบอกไปยุ่งพี่แล้ว
พี่แก่หน่อย
พี่เลี้ยงเองหรอก
พี่แก่หน่อย พี่
แป้งพี่เลี้ยงเมื่อไหร่
แก่เนี่ย
มามา กินก่อนกินก่อนใจใจกินลูกพี่กินกิน
บ่เบิ่งเนื้อจะอัน
พี่เขามากินแน่หนิเขามากินเอา
ลูกพี่ลูกพี่
เอาไปกินเดี๋ยว
โอ๊ย
เอาก็กินแน่สิ
เป็นตะโมหูว่ะ
เอาก็กินแน่
โอ้ยกินแล้วยังอ่ะ
เอาไป เอียง
ฮะ น้ำเด้บอ
เอียงอะไรกัน
มันต้องแก้ตรงนี้ไม่ใช่
เอาซ้อนเอาซ้อนมา เอาไว้กับอันนี้ก็
เออให้ตรงนี้ ตรงตรงสามชั่วโมงเด้อ
ไม่อยากเปลี่ยนไป ที่กิน
ไม่ได้
รถแห่เลิกไปวะ
ไม่ได้ไป ตกเลยสองชั่วโมงตกแรงตกแรงเลย โอ้ยพี่กะ เธอมากินแม่
นี่ท้องท้องตัวฟัน
โอ้ยพี่
เดี๋ยวไปกดเดี๋ยวไปกด
โอเคโอเค
ในห้องอ่ะ
เมื่อนี้กำลังเสียวขึ้นมาแม่คิวเลย
เราที่ไหนทุกวันห้องที่ไหน
ขึ้นมาเลย เฮ้ย เอ้ยเนื้อเนี่ยอร่อย โอ้ยตายว่ะพี่ ตายพี่
เจ็บขา
โอ้ยเจ็บแทน
เจ็บเจ็บไหม เจ็บเจ็บรถพี่
อืม
พี่พริกแม่ลูกพี่
โอ้คือผู้ลิ้นเบียร์ให้วะ
สองพริก พริกแม่
ซื้อเบียร์ให้เด้อเบียร์หมดแล้วเด้อ
ไอ้น้องนี่ไหมนะ น้อง
ซื้อเบียร์ให้เด้อเบียร์หมดแล้ว
โอ้พ่อแหละต้องกินเบียร์กินเบียร์
ทำไมไม่บอกว่าเหนื่อยก็กินเหนื่อยก็กินไป
เบียร์อยู่นี่
เออมีปัญหารอนะเมื่อกี้นะ